คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่ผมอีกแล้วเช่นเดิมนะไก่เฮียปาพาแตก Ver.3 เองนะเพื่อนนะ วันนี้ก็อยู่กันในหน้าเกมของ Fortune Ox หรือว่าเกมวัวทองจากค่าย PG เช่นเดิมครับผมวันนี้ก็พกทุนมาแค่ 200 เท่านั้นนะเพื่อนนะ ก็ bet 4ไปเลยก็มาวัดดู ทุนน้อยตามคอนเซปต์เฮียปาเหมือนเดิมครับผม แล้วแต่อารมณ์วันนี้คือมาน้อยจัดๆเลยนะ แล้ววัวทองสภาพนี้จะไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะผม เปิดก่อนเลยละกันที่ bet 4นะเพื่อนนะ อ้าวมาอยู่นะทีแรกก้อนทองก็มาแล้วอะ ยังไงผมไปต่อได้ยาวๆหรือเปล่าแบบนี้ อ๋อต้นเกมก็โดด เอ้ามาเร็วนี่ โอ้โหต้นเกมก็โดดแล้วผม วันนี้วัวทองมาดีป่ะ ต้องดูนะว่าได้อะไรก่อน เอ้า คูณ10ครับผมแล้วดอกนี้ อีก200โอ้โห super mega มาแบบทันไว ทันควันไปเลยนะเพื่อนนะ ฮะ เบิ้ลนะผม โอ้โหแล้วส้มหล่นดอกนี้คูณ10เบิ้ลไปเลยอีก200หรือเปล่าโอ้โห super mega โอเค แป๊บเดียวขึ้น600ได้แล้วไปกันต่อได้อยู่แบบนี้ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะเพื่อนนะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วไปเร็วนิดนึงอะ เก็บเกี่ยวหน่อยเห็นกำลังแตก ยังไง bet 10มาหรือเปล่าเพื่อน โอ้โหไม่ใช่ไม่มาเลยนะ โอเค โอ้โหพูดว่าไม่มาเลยมันโดดซะเลยแล้วเพื่อน โอ้นึกว่าส้ม3 3อ้าววายคู่กับอะไรก็ได้โอ้โหทำไมต้องเป็นประทัดด้วยครับเนี่ย แล้วดอกนี้ผม300เท่านั้นนะเพื่อนนะแล้วเพิ่ม bet พอดี โอ้โห ได้ตอน bet 4น่าจะแบบ อะไรครับเนี่ย ผมพูดไม่จบเลยก้อนทองมาแล้วผม5ตัว โอ้โห วันนี้คือซิ่งจะจัดว่ะ วันนี้คือซิ่งดีนะวัวทองวันนี้ อยู่ยาวๆได้โอ้โหขึ้นเลยผมขึ้นเลย ขออนุญาตไป bet 20ละกันเบาๆ สัก10ทีไปถ้าไม่แตกลงนะ bet เยอะไม่กล้าเสี่ยงนาน ยังไงเพื่อน ว่าทำไม bet หลักหน่วยมันโดดดี หลักสิบเนี่ยก็โดดอยู่นะ เอาเนี่ยแล้วโดดจริงๆครับผม โหแปลก อันนี้น่าจะเป็นที่ bet แล้วหรือเปล่าแม่งคลิก bet 20ตั้งนานนะ10หมุนคลิกไปคลิกมาไม่มา กลับมา bet 10แป๊บเดียวผม ทีเดียวโดดอีกแล้ว ยังไง ขึ้น900ได้แล้วนะจริงๆก็บวก พอสมควร โอ้โห150ดอกนี้ คือมันเกือบเต็มกระดานอ่ะทำไมมันถูกจังวะ มา ช่างมันแล้วเดินหน้าเข้าไปใหม่ครับผมโอ้โห โหวันนี้คือมาแบบดีจะจัดเลยผม โหวัวทอง3คลิกแล้วนะ3คลิกแล้วนะผมที่แตก3คลิกแรกแล้วมันแตกเนี่ย โอ้โหแล้วไปกันต่อเลยแบบนี้3รอบเลยนะรอบแรกคือ คลิกทีแรกแม่งก้อนทองเลยนะเพื่อนนะ ออโต้โอ้โหแล้วโดดอีกแล้วอ้าวไปกันต่อยังพูดเรื่องเดิมยังไม่จบเลยนะผม ยังไง รอบนี้เกลือซะได้ โดดก็ไม่ใช่ว่าจะการันตีแตกนะเพื่อนนะ โอ้โห ไป หลังๆนี้ซองแดงเริ่มไม่มาแล้วแฮะ ซองแดงก้อนทองแบบเกือบครบอะไรแบบนี้เริ่มไม่มาแล้วนะ โอ้โห แล้วหมุนไปหมุนมาผมไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ไปทีละ10ไปหยอดๆไป เทอร์โบด้วยเลยแล้วกันนะ เห็นแล้วมันขัดหูขัดตาจริงๆครับผม โอ้โห ก็ยังไม่ได้อะไร ต้องลด bet กันหน่อยแล้วเพื่อน จริงๆก็อยากจะอัพ bet ปั้นแหละ แต่พออัพขึ้นไปแล้วมันไม่แตกนะผมทำไงได้ ลงมา bet 5นะเพื่อนนะ เช็คอาการโอเคโดดอีกแล้วผมวันนี้คือ ฟิตเปี้ยเลยดิวันเนี้ย โดดดีจะจัดนะผม กี่รอบแล้วเนี่ยน่าจะ4รอบแล้วหรือเปล่า 4-5 รอบแล้วหรือเปล่าวันนี้นะ แล้วยังมีต่อๆนะยังไม่ไปไหนผมยังลงอยู่นะ ยังไม่ขึ้นไปไหนผม โอ้โห อยู่กันยาวๆอ่ะ วัวทองวันเนี้ย โอ้โห ขอกลับคำพูดว่าอยู่ยาวได้ไหมเมื่อกี้ เห็นมันโดดแล้วก็ดีใจเนื้อเต้นไปก่อนเลยผม สุดท้ายแม่งแตก เศร้าจัดๆไปสัก30ทีไปเบ็ด10มา เทอร์โบให้เลยซอยไปเลยนะเพื่อนนะ ให้มันซอยยับยับยิกยิกไปเลยผมยังไงโดดหรือเปล่าโดดอีกแล้วมารุ่นในรอบที่5หรือรอบที่6แล้วนะผม โอ้โหนี่คือฟิตเปี้ยฟิตปัง อ้าวซองแดงไม่เจอกันนะคิดถึงจังเลยยังไงเพื่อน โอ้โห หนีไปซะแล้วผม ก้อนทองก็ได้นะเพื่อนนะขอมากกว่า4ตัวหน่อย เป็นไงล่ะ โอ้ขอเยอะซะด้วยนะเพื่อนนะ ขอให้มันลงก่อนเถอะตอนนี้ ยังไงเนี่ยหมุนนานเหลือเกินโดดแช่เป็นชั่วโมงเลยผม โอเคให้มันจบที่ประทัดสินะ คิดอะไรไม่ออกก็บอกประทัดตลอดแล้ววัวทองช่วงนี้ โอ้โหแตกแต่จ่ายน้อยนิดนึง ก็ขึ้นมาได้ยัน 1,500 แล้ว แต่ยังไม่สุดเท่าไหร่นะเพื่อนนะ ไปกันต่อ อาการก็ล่อแร่ล่อแร่เอาโดดอีกแล้วโอ้โห โดดทั้งวันวันนี้ ฟิตเปี้ยฟิตปังครับผมวันแรกเลยนะ หลังจากที่โดดบ้างไม่โดดบ้างมาตั้งนานนะผม วันนี้โดดแล้วโดดอีก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแตกนะเนี่ยโอ้โห ส้ม3หน่อ3ช่องครับผม ไม่ได้อะไรเช่นเดิม โอเคก้อนทองผมยังมาอยู่ ก้อนทองยังมาอยู่ครับผม super mega ไปนะ500ดอกนี้ แล้วไหลกันต่อ6หมุน มีอะไร ให้ตื่นเต้นหรือเปล่าเพื่อน โอ้โหไม่มีเลยผมนิ่งกิ๊บ มาขออนุญาตขึ้นเบ็ด30เลยผม ใส่ไปเลยกันหน่ำไป อัดเข้าไปนะเพื่อนเบ็ดเนี่ย สัก30ทีพอนะผม แค่จะอัดเล่นๆเฉยๆนะเพื่อนนะ กะว่าจะใส่ไปสัก30ทีเบาๆเผื่อมันฟุกแตก โหแต่มันนิ่งกิ๊บเลย พอเบ็ดเยอะแล้วไม่โดดเลยนะนี่คือแบบข้อสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะเพื่อนนะ ช่วงนี้ถ้าเกิด เพิ่มแล้วมันไม่ดีก็ลงมาแช่แบบนี้ อย่างน้อยก็บวกนะเพื่อนนะ ลองดู อย่าให้มันเข้าเนื้อก็พอแต่ตอนนี้คือผมบวกนะ 1,200นะเพื่อนนะ แต่ผมว่าน่าจะไปต่อได้ผมเลยอยู่ต่ออีกสักหน่อย แต่เบ็ดหลักสิบนี้หมดสิทธิ์ละ ไอ้พวก30 40เนี่ยคือมันไม่แตกแล้วนะเมื่อกี้หมุนแล้วหมุนอีก โอเค224ผมดอกนี้เบ็ด7เลื่อนลงมาปุ๊บแตกเลยว่ะ ยังไงโอ้โหนึกว่าจะโดดอีก เบาบาง สงสัยจะตันแล้วมั้ง สงสัยจะขึ้นได้แค่นี้หรือเปล่าผม 1,300เหรอโอ้โห ยังไงเพื่อน โอ้โหนี่คือ safe สุดๆเลยนะเนี่ย โอเคผม6 5ตัวไม่ถึง6ตัว5ตัวเท่านั้น โอ้โห210มาอีกแล้ว แบบนี้ไม่ต้องโดดแล้ว ก้อนทองดีกว่าเยอะครับผม อีกสักหน่อยแล้วกันอะลองกลับไปเบส10อีกสักรอบครับผม แตกไม่แตกก็ลงหมดแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โห หลังๆนี้เริ่มไม่โดดแล้ว โดดไปก็ไม่ใช่ว่าจะแตกนะช่วงนี้ ขออนุญาตปิดออฟเทอร์โบสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน ปล่อยให้มันไหลต่อแบบเบาๆ ไปเช็คอาการโดดหรือเปล่าเพื่อนโอเคถ้าโดดแล้วปล่อยซิ่งได้แบบนี้ โดดแล้วปล่อยซิ่งได้ครับผม ยังไงก้อนทอง อะไรเนี่ยประทัดอีกแล้วคิดอะไรไม่ออกบอกประทัดอีกแล้วผม โอ้คิดอะไรไม่ออกก็จ่ายแต่ประทัดนะเพื่อนนะ ยังไงครับผมส้มอีกแล้ว ไม่ประทัดก็ส้มอยู่แค่นี้ รอดตัวไป โอเคครับผมซองแดงอันนี้แหละที่รอคอยอ้าว แล้วมาแบบเต็มเหนียวสมใจอยากครับผมพร้อมวายอีก3ตัว ตรงนี้มีเท่าไหร่ 1,000 หรือเปล่า โอ้โหรางวัลเมกะผม แล้วซองแดงมาพอดีผมอุ่นใจแล้ววันนี้ผมขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ โอเค 1,000 นะผม พอแค่นี้นะเพื่อนนะวันนี้ก็พกทุนมา200เท่านั้นนะผม ก็บวกกลับไปเน้นๆ2,400นะเพื่อนนะก็มาปั้น จากน้อยๆแล้วก็ไม่โลภมากให้เพื่อนดูนะเพื่อนนะวันนี้ก็ขอตัวลงก่อนดีกว่านะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับผม ส่วนใครอยากเล่นเกมเดียวผมนะเข้ามาแจมได้ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์แล้วผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye